นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณวาระ บัดนี้ ได้เวลา ฟังธรรม พร้อมกันนี้ก็ให้พากันนั่งขัดสมาธิภาวนา เพื่อเป็นการปฏิบัติบูชา การนั่งขัดสมาธินี้ให้นั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี่ง่ายให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง แล้วก็หลับตาเวลานี้เป็นเวลาปฏิบัติบูชา ตานี้มีไว้สำหรับเดินทางถ้าเรานั่งสมาธิภาวนาแล้วก็ไม่ต้องใช้หลับหลับเสีย ตั้งใจบริกรรมภาวนา ลำลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ได้แก่คำว่าพุทโธ พุทโธคำนี้พระพุทธเจ้านั้น เป็นผู้มีจิตใจอันเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่เศร้าหมองขุ่นมัวเหมือนจิตใจคนเรา จิตใจคนเรานั้นเศร้าหมองขุ่นมัวเดือดร้อนวุ่นวาย มีแต่เรื่องทุกข์เรื่องร้อน คือไม่ภาวนาพุทโธในใจทุกลมหายใจเข้าออกนั่นเอง ถ้าเราทุกคนตั้งใจกำหนดจิตใจของตนให้มาสงบตั้งมั่น ให้อยู่ได้ทุกลมหายใจเข้าออกไม่คิดออกนอกเรื่องนอกราว โนโอปนะยิโกน้อมเข้ามารวมเข้ามาสงบเข้ามาสู่จิตใจดวงที่มีความรู้อยู่ ดวงจิตดวงใจของเรานั้นได้แก่จิตใจดวงที่มีความรู้อยู่ในกายในจิตของเราทุกคนนี่แหละ เมื่อรวมมาสงบมาที่นี่แล้วจิตใจจะได้สบายไม่วุ่นวายกับเรื่องภายนอก คนเราที่เกิดมาแล้วย่อมเสวยผลสุขและทุกข์ของตัวเองที่ทำมา ไม่มีใครทำให้ตัวเองทำมาเองประพฤติมาเองปฏิบัติมาเองกระทำมาเอง สิ่งใดที่เป็นบาป ที่คนเราได้รับทุกข์ในโลกปัจจุบันนี้ก็คือตัวเองเป็นผู้กระทำมานั่นแหละ แต่ว่าเป็นกฎธรรมดาอยู่ถ้าหากว่าสิ่งใดเป็นทุกข์เป็นร้อน คนเราก็ไม่ค่อยรับ สิ่งที่ไม่ดีคอยจะเอาแต่สิ่งที่ดีอย่างเดียว ความทุกข์ความเดือดร้อนเมื่อมันบังเกิดขึ้นที่กายที่ตัวเราแล้ว ก็มักจะ คิดว่าเรื่องเหล่านี้เราไม่ได้ทำ กรรมอย่างนี้เราไม่ได้ประกอบทำไมหนอจึงได้รับผลของกรรมนี้ อันนี้มันเป็นความไม่ต้องการปรารถนาของคนเราแต่ว่าจะทำอย่างไรได้ กรรมที่คนเราทำมาแล้วซึ่งเป็นบาปก็ต้องได้รับเอง ส่วนใดที่เป็นกุศลกรรมคือกรรมที่เป็นบุญ เมื่อคนเราทำแล้ว ก็ย่อมได้รับ แต่ว่าทำไมหนอไอ้บุญกุศลนั้นจึงไม่ค่อยจะมาถึง แม้เราอยากได้อยากถึงอยากเป็นอยากมีอยู่ในจิตในใจก็ไม่ค่อยจะได้ ส่วนว่าบาปนั้นประเดี๋ยวเดียวก็ได้รับแล้วประเดี๋ยวเดียวก็ได้รับแล้ว อันนี้คือว่าเราคิดไม่เห็น ตามธรรมดาจิตใจคนเราไม่ภาวนาพุทโธในใจแล้ว เดี๋ยวมันก็คิดในทางบาปคิดไปในทางที่ไม่เป็นบุญ อันบาปนั้นมันคิดในใจมันก็เป็นบาปในใจพูดออกมาทางวาจาก็เป็นบาปทางการพูด ประกอบกระทำทั้งกายทั้งตัวเข้าไปก็เลยเป็นบาปอันไม่ ต้องการปรารถนาแต่ว่าสิ่งใดที่คนเราทำไปแล้ว สิ่งนั้นย่อมได้รับผล เหตุนั้นเราจึงควรทำดี การที่เรามานั่งฟังธรรมไหว้พระสวดมนต์เสร็จไปยกยกนี้ ก็แสดงว่า เป็นบุญกุศล ทั้งกายทั้งจิตทั้งใจทั้งตัวเรานี่แหละ และเราฟังธรรมตั้งใจให้ดีก็เป็นบุญเป็นกุศลอันสำคัญยิ่ง การฟังธรรมนี้ท่านว่า เป็นบุญอันสำคัญ สุดสุสังลภเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา คำว่าฟังด้วยดีนั้นท่านหมายถึงตั้งใจฟัง ฟังแล้วก็ไม่ใช่เพียงแต่ว่าได้ยินผ่านๆไปแล้วก็หมดไปสิ้นไปอันนั้นยังไม่เรียกว่าฟังด้วยดี ฟังด้วยดีสิ่งใดที่ เราเห็นว่าเป็นของดีคำสอนนั้นนั้นเป็นของดี แม้จะเป็นคำเดียวก็ตามเราเอามานึกมาสอนใจของเรา จนให้จิตใจของเราสงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาในหัวใจได้ จิตใจสงบระงับจิตใจหายความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆนานานั่นแหละท่านว่าสุดสุสังรพเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา เมื่อไม่ฟังด้วยดีปัญญาก็ไม่เกิด มีแต่กิเลสความโกรธมันเกิดขึ้นกิเลสความโลภมันเกิดขึ้นกิเลสความหลงมันเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ลุกลามเป็นไฟไหม้บ้านไหม้เรือนไปตามเรื่องก็เพราะว่า กิเลสเมื่อมันเกิดขึ้นมาที่ไหนมันก็เป็นของร้อนเป็นไฟเหตุนั้นไฟราคะก็ดี มีอยู่ในใจผู้ใดก็ให้รีบระงับดับลงไป ไฟโทสะความโกรธความขัดเคืองความอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวร ที่มีอยู่ในจิตในใจของผู้ใดก็ให้รีบดับระงับลงไป ภาวนาทำใจ <coughs> ให้สงบตั้งมั่น บริกรรมคำว่าพุทโธ ล้างจิตใจนี้ให้ใสสะอาด จนมีแต่ความเชื่อความเลื่อมใสในพุทธธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อความเชื่อความเลื่อมใสในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีอยู่ในใจของผู้ใด จิตใจของผู้นั้นก็ย่อมมีความหมั่นความขยันในการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอน วันหนึ่งคืนหนึ่งผ่านพ้นไปก็ไม่ให้ผ่านพ้นไปตามวันคืนเท่านั้น จิตใจของเราให้นึกให้เจริญภาวนาทำจิตทำใจของเราให้ มีพร้อมกันกับกายวาจาจิตของเราที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ไม่ต้องไปรอท่าใคร ไม่ต้องไปหวังดีให้ใครดีกว่าตัวเราเอง จงมารวบรวมกำลังจิตกำลังใจของตนให้สามารถอาถรรพ์ ในการที่จะปฏิบัติบูชาภาวนาละกิเลสความโกรธความโลภความหลงในตัวในใจของเราให้มันเบาไปบางไปหมดไปสิ้นไป นั่นแหละเป็นของดีวิเศษไม่มีอะไรจะดีวิเศษเท่ากับการละกิเลสราคะโทสะโมหะในจิตใจของตนเลย เพราะว่ากิเลสราคะโทสะโมหะ อันนี้มันเป็นความเร่าร้อนในตัวในกายในวาจาในจิตของคนเราทุกๆคน มีมากก็ทุกข์มาก มีมากก็ร้อนมากมีมากก็ไม่สบายมากที่คนเราไม่สบายทั้งกายบ้างทั้งจิตทั้งใจบ้าง ก็มาจากบาปอกุศลต่างๆได้แก่กิเลสความโกรธได้แก่กิเลสความโลภได้แก่กิเลสความหลง กิเลสเหล่านี้แหละมันพาให้คนเราจิตใจคนเราร้อนอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ แทนที่จะเย็นจะสบายมั่นคงอยู่ในคุณพระพุทธเจ้าพุทโธพุทโธไม่ค่อยจะได้ จะนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าวันหนึ่งก็ไม่กี่ ครั้งเพราะว่ามันนึกไปเสียทางอื่น จิตใจจึงได้รับแต่ความเล่าร้อนทุกโทมนัสคับแค้นแน่นใจแล้วก็จะไปร้องขอจากพระพุทธเจ้าที่โน้นที่นี่ก็ไม่ได้ เราต้องทำขึ้นมาเองภาวนาขึ้นมาเองสร้างความเชื่อความเลื่อมใสในใจของเราให้เกิดขึ้น ยังใจของเราให้มีความสงบตั้งมั่นในธรรมปฏิบัติธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นธรรมะที่จะต้องปฏิบัติให้เกิดให้มีขึ้นในตัวในกายวาจาจิตของเรา เมื่อจิตใจของเราเลื่อมใสศรัทธาแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำหรือเราทำมาอยู่เสมอๆก็คือว่าทานบารมี การให้การบริจาคนี้เป็นบุญเป็นกุศลทั้งตนและบุคคลผู้อื่นด้วย คนเราที่ไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยจะมีมิตรมีสหายมีแต่ภัยอันตรายก็เพราะว่า ทานการกุศลในตัวในกายวาจาจิตของเราไม่ค่อยทำไม่ค่อยประกอบให้เกิดมีขึ้น เมื่อทานการบุญการกุศลไม่มีใจมันก็ร้อน ถ้าเรามีทานการให้การบริจาค ให้แก่คนแม้จะให้แก่สัตว์สิ่งเดรัจฉานก็ยังมีผลมีอานิสงส์ไม่ใช่น้อย โบราณอาจารย์เจ้าทั้งหลายท่านกล่าวไว้ว่าทานข้าวให้แก่กาก็มีบริวารร้อยหนึ่งท่านว่าอย่างนั้น ก็คือว่าไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์ถ้าเรามีทานการให้การบริจาคเขาทั้งหลายแล้ว เขาทั้งหลายก็ต้องมีความเมตตาต่อไม่อิจฉาพยาบาทไม่อาฆาตจองเวร ที่คนเราสมัยนี้ไปไหนมาไหนก็มีภัยอันตรายเพราะโจรผู้ร้ายอ้ายขโมย การปล้นการจี้การฆ่าเจ้าเอาของการเบียดเบียนชีวิตทรัพย์สินเงินทองวัตถุเข้าของซึ่งกันและกัน ผิดหลักศีลห้าศีลแปดอันนี้ก็คือว่าคนเราไม่มีทานการกุศลประจำอยู่ที่กายวาจาจิตนั่นเอง ไม่ว่าจะไปทางไหนภัยอันตรายก็มักจะเกิดมีขึ้นเพราะว่าทานบารมีบารมีทานของเรา ไม่ค่อยจะสร้างสมอบรมขึ้นมาให้เต็มที่ คนเราพูดมันพูดได้แต่เวลาทำมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเมื่อเราพูดได้แล้วก็ต้องให้ทำได้ด้วย การพูดได้ทำได้นี่แหละท่านว่าเป็นบุญบารมีคนเราจะทำบุญสุนทานให้เป็นคนมีเมตตา ในทานบารมีของตนนั้นก็ย่อมเกิดมีขึ้นในจิตใจของเราที่เจริญอยู่เป็นนิจ ในจิตของเรานั้นไม่ให้เกิดความอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรกับใครๆเมื่อผู้อื่นมีอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรมาเราก็ต้องมีอภัยทาน คือการให้อภัยแก่เขาทั้งหลายว่าเขาไม่รู้สัตว์ทั้งหลายเขาไม่รู้คนทั้งหลายเขาไม่รู้ มันพูดไปมันคิดไปมันทำไปตามความไม่รู้ของเขา ผลที่สุดความทุกข์มันก็ย้อนกลับมาให้บุคคลผู้นั้น เมื่อความทุกข์กลับย้อนมาถึงเข้าก็บ่นเพ้อลำไรไปอย่างนั้นเอง เพราะว่าบาปอกุศลที่คนทางเราทำแล้วย่อมให้ผล ก็ไม่มีทางอื่นใดที่จะแก้ไข ข้อแรกเราต้องตั้งจิตเจตนา ในทานการกุศลของเราไว้เสมอแม้ยังไม่ได้ทำก็ให้ตั้งใจไว้ เราจะตั้งอกตั้งใจทำบุญอย่างนั้นอย่างนั้นให้ได้เมื่อมีอะไรพร้อมทุกอย่างเราจะต้องทำให้ได้ ตั้งใจไว้ก่อนอันตั้งใจไว้นี่แหละมันเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนจิตใจของเรา ถ้าไม่มีทานอย่างไรท่านก็ให้อภัยทานอภัยทานนั้นคือว่าให้อภัยโทษ แก่คนอื่นผู้อื่นเมื่อเขาล่วงเกินด้วยกาย สิ่งใดก็ตามเราก็ให้อภัยเขา ไม่ถือโกรธเขาให้เขามีความสุขหรือเขาจะดุด่าว่าร้ายป้ายสีให้ ก็ให้อภัยอีกเหมือนกันคือเขาไม่รู้นั่นเองจึงได้ดุด่าว่าร้ายป้ายสีให้แก่กันและกัน เมื่อจิตใจเขายังคิดร้ายให้อยู่เราก็ให้อภัยแก่เขาคืออย่าได้ไปโกรธตอบอย่าไปพูดตอบอย่าไปกระทำตอบ ถ้าเขาทำมาเราทำตอบเขาพูดเขาด่ามาเราด่าตอบเขาคิดร้ายมาเราคิดร้ายตอบ อย่างนี้เรียกว่าสร้างกรรมกระทำเข็นไม่มีที่สิ้นสุด เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกอันนี้ ก็มาใช้บาปใช้อกุศลอย่างนี้ไม่จบไม่สิ้นถ้าผู้ใดมาคิดได้ว่า ใครจะว่าร้ายป้ายสีอย่างไรก็เป็นสิทธิของเขาไม่รู้เขาก็ว่าไปอย่างนั้นแหละ ถ้าเขารู้เขาเข้าใจเขาก็คงไม่พูดเขาก็คงไม่ทำเขาก็คงไม่คิด ให้จิตใจของเรามุ่งไปในกระแสนี้อยู่ทุกเวลา และในใจนั้นก็ให้น้อมนึกรำลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่อยู่ที่โน้นที่นี่ พระพุทธเจ้าจริงๆก็คืออยู่ที่จิตที่ใจเรารำลึกถึงใจของเราภาวนาถึงคำว่าพุทโธในใจนี้ให้ติดปากอยู่ให้ติดใจอยู่ให้ติดทุก ขณะทุกเวลาคำว่าพุทโธคุณพระพุทธเจ้านี้ให้น้อมนึกรำลึกไว้อยู่ใน กายในวาจาในจิตในใจของเราให้ได้ทุกเวลานั่นแหละดีที่สุด เพราะว่าการภาวนานี้เป็นบุญภายใน แม้จะมองไม่เห็นตัวก็ตาม ผู้ใดเจริญอยู่ผู้ใดนึกถึงอยู่ในคุณพระพุทธเจ้าในคุณพระธรรมในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ทำแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์เยอะแยะไปเลยเรานึกถึงข้อใดคำใดได้ทางนั้น แต่จิตใจของคนเรานั้นด้วยอำนาจบาปอกุศลมันครอบงำมันปิดบังไม่ให้มองเห็น ในส่วนที่ดี มันให้มองเห็นไปในถั่วส่วนที่ชั่วไม่ดีมันเป็นของดีไป คนเราจึงทำชั่วได้ทุกเวลาคนเราจึงพูดชั่วได้ทุกเวลาคนเราจึงคิดชั่วได้ทุกเวลา คือไม่ได้ภาวนาพุทโธไว้ในใจพระพุทธเจ้าถ้าเรานึกอยู่ในใจพุทโธพุทโธ พุทโธพระพุทธเจ้านั้นท่านละบาปมีบาปมากน้อยเท่าไรท่านเทกระจาดทิ้งท่านไม่เก็บมาไว้ในหัวใจ ท่านเสียสละออกไป ท่านไม่เก็บมาอีกสิ่งใดมันหมดไปแล้วสิ้นไปแล้วก็ไม่เก็บมาคิดมานึก ท่านนึกภาวนาส่วนเดียว พระพุทธเจ้าแม้ท่านจะ ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าท่านก็ภาวนาจะเห็นได้ว่า เมื่อพระองค์สอนพระอานนท์ให้นึกถึงความตายว่าทุกลมหายใจเข้าออก ให้อานนท์นึกได้ได้ว่า คนเราที่เกิดมานี้ต้องตายแน่ๆไม่มีใครจะพ้นไปจากความตายได้เลย แม้เราตถาคตอันความตายนี้ไม่ได้ประมาทพระองค์นึกได้เตือนใจของพระองค์ได้ทุกเวลาว่าต้องตายแน่ๆไม่มีอะไรที่จะมาแก้ไขยาอันใดที่ว่าวิเศษหมอเทวดาก็แก้ไม่ได้ เวลามันจะเจ็บขึ้นมาใครแก้ได้ที่ไหนมันเจ็บแล้วก็แก้ไขไปถ้ามันเบาบางมันก็หายไป ถ้ามันหนักก็ถึงขั้นแตกขั้นตายไปเป็นธรรมดาอย่างนี้ เราจะไปแก้เอาปลายเหตุย่อมไม่ได้เราต้องแก้ที่ต้นเหตุต้นตอต้นตออยู่ที่ไหนต้นก็คือตนของตน ตนของตนก็จิตใจอยู่ภายในนี่แหละกายก็เรานั่งอยู่นี่วาจาก็พูดออกมานี่จิตใจก็มีอยู่ในนี้ ไม่ได้มีอยู่ในที่อื่นมันมีอยู่ในตัวเสร็จแต่ว่าเราไม่ค่อยได้มาภาวนาสังวรระวังรักษา ปล่อยปละละเลยให้กิเลสความโกรธมันพาพูดพาทำพาเป็นไปปล่อยให้กิเลสความโลภความอยากได้ เข้ามานอนเนื่องอยู่ในจิตในใจจนไม่รู้จักประมาณการได้การเสียของตัวเองจึงได้เกิดความเดือดร้อน ให้จิตใจดวงนี้เจริญภาวนาพุทโธคุณพระพุทธเจ้านี่อยู่เนืองนิดติดต่ออยู่ในใจ ทุกลมหายใจเข้าออกอย่าไปมัวคิดอย่างอื่นคิดอย่างอื่นไม่ดีเท่ากับคิดภาวนาพุทโธในใจ เอาจิตเอาใจเข้ามาเก็บไว้ในห้องในที่ปลอดภัยในตู้ใน ที่เก็บไว้ที่ว่าปลอดภัยนั่นแหละ เมื่อใจของเรามาสงบมาตั้งมั่นอยู่ที่กายที่วาจาที่ดวงใจที่ความประพฤติการพูดจาปราศัยที่ความคิดนึกในจิตในใจ ก็ให้อาศัยคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อยู่ในตัวในใจแล้วสิ่งที่ผิดก็ย่อมมีน้อยสิ่งที่ถูกก็เจริญมากขึ้น เมื่อคนเราคิดถูกพูดถูกทำถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ความสะดวกสบายก็ย่อมบังเกิดมีขึ้นทั้งรูปร่างกายสังขารภายนอกด้วย ทั้งวาจาที่เราพูดจาไปมาอยู่เสมอก็ให้มันถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ทางจิตทางใจท่านว่าภาวนามันนึกน้อมเจริญอยู่เป็นนิจในจิตของตนเอง ไม่ว่าเราจะนั่งที่ไหนนอนที่ไหนยืนอยู่ที่ไหนเดินไปมาที่ไหนไปรถไปราก็ตามไม่ให้ประมาท ไม่ให้หลงไหลเพราะว่าภัยอันตรายมีอยู่รอบด้านในชีวิตของคนเรา ต่างแต่ว่ามันยังไม่มาถึงตัวเราเราได้ข่าวข่าวแต่คนอื่นเจ็บไข้ได้ป่วยมีภัยอันตราย แต่เราหารู้ไม่ว่าถ้ากรรมเราทำมาไม่ดีเราก็จะต้องได้รับผลความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างนั้น ทางแก้ก็คือว่าเราต้องรีบทำความดีสร้างความดีทำบุญกุศลในกายในจิตของเราให้เพียบพร้อมอยู่ทุกเวลา ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรจะบังเกิดขึ้นมาในทางไม่ดีเราต้อง ระงับดับกายวาจาจิตของเราลงไป ไม่ให้มันมีเรื่องภายนอกกับคนอื่นผู้อื่นให้มีจิตใจอันเจริญเมตตาแก่สัตว์โลกอยู่ในตัวในใจเสมอ คือว่าการเมตตาที่เรียกว่าง่ายและกว้างขวางนั้นให้เราระลึกถึงว่ามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้ เบื้องบนแต่ภวัคคพรหมลงมาเบื้องต่ำแต่อเวจีมหานรกขึ้นมา ลงกลมหมื่นจักรวาลแสนโจโกฏจักรวาลอนันตาจักรวาลมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในที่เหล่านี้ จงพากันอยู่เย็นเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ข้าพเจ้าไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เมื่อจิตใจของเราวางไว้ตั้งไว้เมตตากว้างๆไว้เมื่อเหตุการณ์กระทบเข้ามาจิตใจของเราจะไม่โกรธ เพราะว่าเราได้ให้อภัยแก่สัตว์โลกทั้งหลายทุกจำพวกที่ยัง อยู่ในโลกนี้ อันนี้ก็พาให้จิตใจเราสงบระงับเย็นสบายได้เหมือนกัน ฉะนั้นอุบายต่างๆดังกล่าวมานี้เป็นอุบายปฏิบัติธรรมะในทางพุทธศาสนา เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศชนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง